สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 17 กรกฎาคม 2565 นะครับผู้สื่อข่าวรายงานข่าวจากเมืองเจดดาประเทศซาอุดีอาระเบียนะครับว่าประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนั้นเข้าร่วมการประชุมคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับหรือว่า GCC ที่เมืองเจสดาริมชายฝั่งทะเลแดงทางตะวันตกของซาอุดีอาระเบียเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 โดยนับเป็นการร่วมประชุมรายการใหญ่ระดับตะวันออกกลางเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่รับตำแหน่งผู้นำสหรัฐเมื่อเดือนมกราคมปี 2564 นะครับ ทั้งนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนได้รับโอกาสให้ร่วมแถลงต่อที่ประชุมซึ่งมีเนื้อหาในตอนหนึ่งว่าสหรัฐร่วมลงทุนเพื่อสร้างอนาคตที่สดใสให้แก่ภูมิภาคแห่งนี้สหรัฐเป็นหุ้นส่วนสำคัญของตะวันออกกลางและจะไม่มีทางถอยห่างออกไปอย่างเด็ดขาดอย่างไรก็ตามแถลงการร่วมของที่ประชุมไม่มีเนื้อหาตอนใดที่สนับสนุนความพยายามของสหรัฐในการจัดตั้งพันธมิตรด้านความมั่นคงตะวันออกกลางที่ให้อิสราเอลเข้าร่วมด้วยเพื่อยกระดับการต่อต้านอิหร่านเช่นเดียวกันก็ไม่มีเนื้อหาส่วนใดของแถลงการที่ระบุเกี่ยวกับการเพิ่มอุปทานในตลาดน้ำมันโลกด้วย ทางด้านเจ้าชายไฟซานบินฟาฮานอันซาอุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของซาอุดีอาระเบียทรงมีพระดำรัสเพียงว่ารัฐบาลซาอุดีอาระเบียไม่ทราบมาก่อนเกี่ยวกับแนวคิดจัดตั้งพันธมิตรด้านความมั่นคงโดยให้อิสราเอลเป็นส่วนหนึ่งและไม่มีส่วนร่วมในการหารือเรื่องดังกล่าวและทรงย้ำว่าการที่รัฐบาลของซาอุดีอาระเบียเปิดน่านฟ้าให้กับสายการบินพาณิชย์จากทุกประเทศไม่ใช่การปูทางสู่การยกระดับเพื่อสถาปนาความสัมพันธ์กับอิสราเอลตามที่บางฝ่ายนั้นได้มีการคาดการณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้ ก่อนการร่วมประชุมในครั้งนี้โจไบเดนนั้นได้พบหารือกับผู้ปกครองโดยพฤตินัยแห่งซาอุดีอาระเบียนั่นก็คือเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานมกุฎราชกุมารท่ามกลางการจับตาและก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์หลายฝ่ายเนื่องจากว่าสำนักงานผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติของสหรัฐหรือว่า IDNI ได้มีการเผยแพร่รายงานว่าเจ้าชายโมฮัมเหม็ดทรงอนุมัติด้วยพระองค์เองให้หน่วยงานปฏิบัติการพิเศษจับกุมหรือสังหารนายจามานคาชอกกี้คอลัมนิสต์ชาวซาอุดีอาระเบียสังกัด The Washington Post ของสหรัฐซึ่งถูกฆาตกรรมภายในสถานกงสุลใหญ่ซาอุดีอาระเบียที่เมืองอิสตันบูลประเทศตุรกีเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2561 อย่างไรก็ตามไม่มีการระบุอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับคดีของจามานคาชอกกี้ในแถลงการร่วมระหว่างสหรัฐกับซาอุดีอาระเบียที่กล่าวถึงการยกระดับความร่วมมือเพื่อรักษาเสถียรภาพให้กับตลาดพลังงานและก็ความสำคัญของการปราบปรามไม่ให้อิหร่านนั้นมีอาวุธนิวเคลียร์นะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวผลจากการประชุมเนี่ยนะครับในส่วนของทางด้านคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับหรือว่า GCC ที่เมืองเจสดาโดยทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นได้เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ด้วยสิ่งสำคัญนั้นก็คือว่า เป็นการตอบหน้ากลับไปยังทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนจากทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของซาอุดีอาระเบียก็คือเจ้าชายไฟซานบินฟาฮานอัลซาอุดนะครับว่าทางด้านซาอุดีอาระเบียนั้นไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับแนวคิดการจัดตั้งพันธมิตรความมั่นคงที่สหรัฐนั้นพยายามดึงอิสราเอลเข้ามาร่วมด้วยในพันธมิตรแห่งนี้เพื่อที่จะเปิดฉากต่อต้านทางด้านอิหร่านเพราะที่ผ่านมานั้นก็จะเห็นได้ว่าซาอุดีอาระเบียกับอิหร่านนั้นเนี่ยพยายามที่จะโน้มเข้าหากันอีกครั้งหนึ่งจากการประสานของทางด้านอิรักจีนและก็ทางด้านรัสเซียดังนั้นเนี่ยการเดินทางมาประชุมร่วมในครั้งนี้ของทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นก็เหมือนกับว่ามือเปล่ากลับบ้านนะครับเพราะทั้งหมดทั้งมวลแล้วไม่ว่าเรื่องของพลังงานไม่ว่าเรื่องของความมั่นคงนั้นเหมือนกับว่าประเทศในกลุ่มตะวันออกกลางนั้นไม่ได้ให้การต้อนรับสหรัฐอเมริกาเหมือนแต่เก่าแต่ยังคงอ้างเรื่องของการเป็นพันธมิตรที่ดีแล้วก็ยังคงบอกว่าพวกเขานั้นยังร่วมในยุทธศาสตร์นั่นคือความคิดของโจไบเดนแต่ถ้าดูจากแถลงการแล้วนั้นก็ต้องบอกว่าโจไบเดนคว้าน้ำเหลวจากการเดินทางเยือนตะวันออกกลางในครั้งนี้นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ